เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ เรายังอยู่ในหัวข้อ W-Frage เหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้เราจะจับคู่ประโยคคำถามกับประโยคคำตอบที่ถูกต้อง เริ่มที่ข้อแรกประโยคคำถามคือ Wem gehört die Brille? แว่นตาอันนี้เป็นของใคร เราจะเลือกตอบข้อ F นะคะ Das ist meine. Ich habe sie hier vergessen. Meine อันนี้แทน Brille นะคะ เพราะว่า Brille เป็นเพศหญิง มาต่อที่ข้อ 2 ค่ะ ประโยคคำถามคือ Wen hast du gesehen? แปลว่าเธอไปเจอใครมา Verb sehen ใช้คู่กับ Akkusativ นะคะฉะนั้นคำตอบที่เป็น Akkusativ มีข้อเดียวคือข้อ R Meinen Bruder, er ist gerade aus dem Bus gestiegen. แปลว่าฉันไปเจอน้องชายหรือพี่ชายของฉันมานะคะ เขากำลังนั่งรถบัสออกไป ถัดไปข้อ 3 คำถามจะได้ว่า Mit wem bist du nach Italien gefahren? เธอเนี่ยเดินทางไปอิตาลีกับใคร ข้อนี้เราจะเลือกตอบข้อ G ค่ะ Ich bin allein gefahren. แปลว่าฉันเดินทางไปอิตาลีคนเดียว ต่อมาข้อ 4 นะคะคำถามคือ Warum bist du nicht gekommen? เป็นรูปอดีตนะคะ แปลว่าทำไมเธอถึงไม่มา คำตอบที่เป็นรูปอดีตที่เหลืออยู่มีข้อเดียวนะคะ ก็คือ Ich hatte keine Zeit. แปลว่าฉันไม่มีเวลา ข้อนี้เลือกตอบข้อ D ค่ะ ต่อไปข้อ 5 ประโยคคำถามคือ Was machst du gerade? เธอกำลังทำอะไรอยู่ เลือกตอบข้อ C นะคะ Ich träume. ฉันกำลังฝันอยู่ ต่อมาข้อ 6 ค่ะ ประโยคคำถามคือ Wohin fahren Sie in Urlaub? คุณจะไปพักร้อนที่ไหน ข้อนี้เราต้องตอบเป็นสถานที่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลือกตอบข้อ B Wahrscheinlich wieder in die Alpen. แปลว่าน่าจะไปที่เทือกเขาแอลป์อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปข้อ 7 ข้อสุดท้ายค่ะ ประโยคคำถามคือ Von wem hast du die schöne Kette bekommen? เธอได้สร้อยคอสวยขนาดนี้มาจากไหน เหลือคำตอบข้อเดียวค่ะคือข้อ A Das ist ein Geschenk von meinen Eltern. เป็นของขวัญที่ได้มาจากพ่อแม่ สนใจคอร์สเรียนเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยนะ